ของนายนะ ฉันยังเด็กและไม่ถูกทำร้ายมากนะฉันมีพลังตอนอายุ 14 ปี โอ้เซลล์เหล่านี้เป็นผลหรือกลายพันธุ์ที่ผจญหัวมา
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟครับ ก็เป็นเซิร์ฟของคนเนี้ย
เขาตามล่ามาสเตอร์โม
ก็ไม่ให้ OP
และก็ได้แต่หวังว่าจะเจอเขาที่นี่
นะ
จริง
ก็เนี่ยแหละ
ทำไมนายจึงคิดว่ามาสเตอร์โมอยากได้ร่างใหม่
ก็
ก็ใช่ แต่หลังจากที่มาสเตอร์โมไปซ่อนตัว
เติมได้ ผมก็ได้ OP
ถูกมะเร็งเขากลับ
มาจากเขา
ทำไม
ก็
เพราะฉัน
ไม่มีอะไรมาก
เขาเห็นว่าพ่อกับแม่ฉันตายเขาเลยดูแลนาย
ชื่อผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะ ก็ใคร
นานแค่ไหน
อยากเล่นเซิร์ฟนี้ผมก็จะให้
7 ปี ในตอนนั้น
IP ไว้ด้านล่าง
เขาใส่ฉันเป็น X-Men ที่ปลายจมูกของเซนติเนลเลยล่ะ เมื่อฉันพร้อม เขาก็พาออกมา นี่ไง อย่าดิ้น
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนั้นแล้วนะครับ ผมก็จะให้ OP ไว้ด้านล่างครับ ก็อยู่กับนายอะไรเนี่ย
โอไล
อยู่กับนายอะไรเนี่ย
เรามีเวลาประมาณ1
คุณอะไรเนี่ย
นาทีมาโร
คุณอะไรเนี่ย อะไรอ่านไม่ออกนะฮะ เสียงกระดุกกระดิกไปมา ก็นี่ก็ วิธีการสมัครใส่มั่วๆอีเมล
มาโรตามด้วย
ใส่อีเมลที่สมัคร ก็มีที่วาร์ปก็ วาร์ปเซิร์ฟนี้ห้ามให้ OP แต่เขาก็ให้ผมเขาจำผมได้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วย เซิร์ฟนี้ก็เข้ามากันเยอะๆ ใครที่ติดตามผม ผมก็จะโปรโมทแต่ละเซิร์ฟนะ
มั่นใจ ดูเหมือนมาโรจะไม่มาเอลิชา
ว่า มีเซิร์ฟอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ส่งเราออกไปได้ไหม
นะฮะ มีหลายเซิร์ฟที่ผมยังไม่ได้โปรโมทเลย
งั้นเราก็ต้อง
นะผมยังไม่ได้โปรโมท ก็โปรโมทเซิร์ฟดีก่อนก็ได้ ก็วิธีการ TP ก็โอ๊ยชื่อเขายาวลืม ไม่อยาก TP เลย เขาก็อยู่ด้านล่างนะฮะ นี่ก็เป็นอะไรของเขาเนี่ย
อยู่หลังฉันไว้นะ
ก็อยู่กับคุณไทยแลนด์อะไรเนี่ย นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย ผมว่าผมจะทำที่วาร์ปอย่างเงี้ยแหละเนาะ ฮะ
มึงเอาไอ้นั่นมาเปิดให้คุณฟังที่แม่ละมือหน่อย
อันนี้ก็
เอามานี่ที่มากดให้ลุงฟังสิแม่พูดอะไร
ตัวรายการไป
ฟังอ่ะ